วันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ หกสิบหก และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการให้อภัย ในหัวข้อ ปัญหาในชีวิต สุดท้ายล้วนต้องแก้ปัญหาที่จิต คติธรรมบทที่ หกสิบหก สิบแปด ยิ่งภายในไม่มีการแบ่งแยกและยึดติด เรื่องที่เรารับได้ยิ่งมีมาก จิตจึงยิ่งอิสระ สิบเก้า ขอเพียงไม่ยึดติด เรื่องต่างๆในการดำเนินชีวิต จึงสูญเสียความสามารถในการบงการเรา ความรู้สึกเป็นอิสระจะกลับมาทันที ยี่สิบ หากอยากแก้ไขปัญหาชีวิต สุดท้ายล้วนต้องแก้ไขปัญหาที่จิต ขอเพียงเข้าใจเกี่ยวกับจิตแล้ว ปัญหาจึงจัดระเบียบและแก้ไขได้ ยี่สิบเอ็ด มีสติอยู่เสมอ รู้จักตนเองอย่างชัดเจน อ่อนน้อมไม่แย่งชิง ทำตนเองให้ดี ความสำเร็จจึงอยู่ไม่ไกล จากอาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เผยแพร่วันที่ สองพันสอง